ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะคะ วันนี้พี่กุ้งจะมา กินทุเรียนนะคะ ทุเรียนนี่หมอนทองนะคะ แฟนคลับโอ้โหดูสิคะ น่ารับประทานมากๆ ชิ้นใหญ่มากเลยค่ะ ดูสิคะแฟนคลับ นี่คือทุเรียนของประเทศไทยเรานะคะโอ้โห สุดยอดเลยค่ะ นี่ค่ะ ทุเรียนนะคะ ซื้อเป็นลูกๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ น่ารับประทานมากๆเลยนะคะ อันนี้คือนี่ทุเรียนหมอนทองของไทยเรานะคะ นี่ซื้อมาเป็นลูกๆ แล้วเขาก็ผ่าให้เรียบร้อย แล้วก็มาแกะ เราก็มาแกะอีกทีหนึ่งนี่ดูสิคะแฟนคลับ นี่นะคะ เราต้องใส่ถุงมือด้วยนะคะ ป้องกันเชื้อโรคนะคะตอนที่เราจะได้กินทุเรียนอร่อยๆนะจ๊ะ ว้าว ดูสิคะแฟนคลับ ดูสิคะ น่ารับประทานมากเลยค่ะ นี่ให้แฟนคลับให้น้ำลายไหลเลยนะคะ แฟนคลับนี่ขยับมาอีกนี่ค่ะ นี่ลูกใหญ่มากเลยนะคะ ดูลูกเขาสิคะ ดูสิคะแฟนคลับที่น่ารัก นี่ใส่จานรองเลยนะคะ วันนี้พี่กุ้งจะมากินทุเรียนจ้า ลดน้ำหนักนะคะ ลดน้ำหนักนะคะ ในการที่เราไม่ต้องไปไหนอยู่บ้านกินทุเรียน นะคะ ให้ชีวิตชีวาด้านจิตใจค่ะ แฟนคลับอยู่บ้านมันเครียดเราก็กินทุเรียนนะคะ ผ่อนคลายนะคะ ผ่อนคลาย ตอนนี้เราก็แกะทุเรียนเหลืออีกไม่เท่าไหร่ในดูอันนี้เหลืออีกซีกหนึ่ง มีไหมเอ่ยโอ้ลูกน้อยๆเอง อันนี้น่าจะหมดแล้วค่ะพอซื้อมาเป็นลูกใหญ่เลยนะคะ แฟนคลับนะ นี่ เห็นไหมคะ ดูสิคะ แกะมาทั้งลูกเลยนะคะ เหลือแค่นี้ค่ะ แฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านเลย ดูสิคะ ลูกเริ่มเทิมเลยนะคะ เดี๋ยวอันนี้เป็นอาหารมื้อเที่ยงเลยแล้วกันนะจ๊ะ อร่อยมากๆค่ะ สุดยอด เห็นไหมคะ ทุเรียนหมอนทอง กินคลายเครียดค่ะแฟนคลับกินคลายเครียด นะคะ โอ้โห อร่อยมากเลยค่ะ ทุเรียนนี่เขาก็มีประโยชน์เหมือนกันนะคะ หนึ่งทำให้เราอิ่มนะคะ มีความสุขอารมณ์ดีนะคะ นอนหลับก็สบายจ้า เดี๋ยวเรามารับประทานพร้อมๆกันนะจ๊ะ ตอนนี้เราก็จะแยกนะคะ แยกในการกินทุเรียนนะคะ นี่นะคะ ก็ขอขอบพระคุณแฟนคลับที่เข้ามาติดตามรับชมนะจ๊ะ นี่ทุเรียนหมอนทอง อันนี้คือ ผ่าเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้แค่นี้แหละค่ะแฟนคลับ แต่ก็ทำให้เราอยู่ได้นาน ก็คงจะลดอาหารมื้อเย็นเลยนะคะ เที่ยงนี้พี่กุ้งก็จะทานทุเรียนนะจ๊ะ ตอนนี้ก็แบ่งไปเรียบร้อยแล้ว ก็ขอขอบพระคุณแฟนคลับที่เข้ามาติดตามรับชมนะจ๊ะ ขอให้ทุกท่านสุขกายใจกินผลไม้ก็อิ่มได้ ไม่ออกบ้านก็อยู่ได้ค่ะ เราทุกท่านก็ต้องรักษาสุขภาพกันทุกคนเลยนะคะ หมั่นล้างมือบ่อยๆ มีช้อนกลางอาหารสุกเต็มที่เลยนะคะ แล้วก็อยู่ระยะห่างคนที่เราใกล้ชิดนะคะ รักษากายรักษาใจหมั่นถือศีลสวดมนต์ไหว้พระนะจ๊ะ ทุกอย่างเราจะมีความสุขนะคะก็ขอขอบพระคุณแฟนคลับ ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ บ๊ายบาย